สวัสดีค่ะลินนี่นะคะริญญรัตน์โชติมยุราพันธ์นะคะ วันนี้นะคะลินนี่ก็มีข่าวดีนะคะ มาบอกพี่ๆนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังนะคะ มองหารายได้อีกกระเป๋าหนึ่งผ่านโลกออนไลน์นะคะ คนที่เป็นหนี้นะคะ คนที่อยากเกษียณเร็วเกษียณไวไม่ต้องรอแก่แล้วไปเกษียณนะคะลินนี่นะคะก็ได้มีโอกาสนะคะ เข้ามาร่วมโปรเจกต์นะคะ กับคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะลินนี่ทำโปรเจกต์มาเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ แปด เดือนแล้วนะคะ รับรายได้ที่เนี่ย เก้าแสน บาทแล้วนะคะ ที่เนี่ยจ่ายให้สูงสุดนะคะ วันละ สี่หมื่น บาทต่อวันนะคะ ไม่ต้องขายของไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ สามารถทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ควบคู่กับงานประจำเราได้เลยนะคะ เอาเวลาหลังจากเลิกงานนะคะ เพียงแค่วันหนึ่งก็ชั่วโมงสองชั่วโมงแค่นั้นเองนะคะ ที่สำคัญนะคะ งานนี้นะคะ ไม่ให้เข้ามาลองผิดลองถูกนะคะ เข้ามาลองถูกเลยนะคะ เพราะเรามีระบบการทำงานให้นะคะ เราจะมีทีมโค้ชนะคะ สอนระบบให้ตั้งแต่ Facebook เลย Facebook ไลน์ และแอดเพจ YouTube ไลน์ Official เป็นระบบออนไลน์ทั้งหมดเลย นะคะ และที่สำคัญนะคะ บริษัทเรานะคะ ก็มีระบบ support นะคะ ต้องบอกเลยว่างานนี้เราไม่ได้ให้พี่เข้ามาลองผิดลองถูกนะคะ เข้ามาลองถูกเลยนะคะ ถามว่าดินี่เก่งไหมนะคะ ไม่ได้เก่งเลยนะ แต่ว่าที่เนี่ยเขามีระบบให้ทุกอย่าง นะคะ ที่สำคัญนะ เข้ามาจอยโปรเจกต์ที่เนี่ย พี่ยังได้ธุรกิจด้วยนะคะ ยังได้เอ่อได้ระบบออนไลน์ด้วย ที่นี่เขาไม่ได้มองพี่เป็นตัวเล็กตัวน้อยนะ เขามองพี่คือหนึ่งคนนะคะ ที่จะขับเคลื่อนนะคะ ให้บริษัทเติบโตไปด้วยกันนะคะ ขอแค่พี่น้ำครึ่งแก้วเข้ามาพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ จิตตั้งมั่น ใจต้องเชื่อ สมองต้องไม่ต่อต้านนะคะลินนี่เชื่อมั่นว่าพี่สำเร็จแน่นอน ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ วันนี้ลินนี่ก็มีหลักฐานนะคะ ในการที่ตัวเองทำนะคะทำงานนี้เก้าเดือนนะคะลินนี่ก็จะเอาเงินตรงนั้นมาปลดหนี้นะคะรถคันนี้เลยนะคะ ห้าแสน บาทนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าการที่เราเป็นหนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอายนะ แต่การที่เราไม่มีเงินใช้หนี้เนี่ยนี่แหละนะคะ เป็นเรื่องที่น่าอายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในเมื่อวันนี้เราเข้ามาจอยเนี่ยโปรเจกต์เนี่ยคือโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะ วันนี้ลินนี่ได้แล้วลินนี่ทำได้แล้วนะคะลินนี่ก็อยากจะส่งต่อความสำเร็จเนี้ยให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยวตามลินนี่ไปดูนะคะ ว่าวันนี้ลินนี่จะพาพี่ๆเนี่ยนะคะ ไปถอนเงินออกมานะคะ แล้วก็ให้ดูเลยว่าลินนี่ทำได้จริงนะคะ วันนี้ตามลินนี่ไปดูด้วยกันเลยนะคะ โอเค
โอเคนะคะห้าแสนนะคะจะถอนออกมาแล้วนะคะเตรียมไปจ่ายนะคะโอเค